เฮ้ยบนฟ้านี่มันโคตรสวยเลยอ่ะ
อ่า
ใช่ อ๋อ เลย เลย เออ ย้อนกลับไปแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ๆ เฮ้ย
ไอ้ฉลามเออ
<laughs> วันนี้ตายเร็วเว้ยทุกคน
อ้าว เออยังไม่ทันทำอะไรก็ตายเลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกเรากบ
เรียน
หลาม
อือฮึ
วันนี้พวกเราจะมาหนีสัตว์ประหลาดในเขาวงกตกันนะครับ เย
เย้
้ก็มีคนนะครับคอมเมนต์บอกผมนะว่าผมเนี่ยเสียงเปลี่ยนไปไว้ทุกคน จริงๆเสียงผมมันไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่ามันเป็นการดัดเสียงของผมเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมพูดปกติก็จะเป็นประมาณว่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนะครับหนีสัตว์ประหลาดในเขาวงกต
เฮ้ย
หล่อไปไหนเนี่ยนะหล่อไปไหนเนี่ยอะ
โอ้โฮ
วันนี้เราจะมาหนีสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่า The Extra Slide นะครับ เป็นตัวไอเนี่ยของเล่นน่ะ
อ๋อ
สนามเด็กเล่นอะนะ
คำถามที่ถามอยู่ทุกคลิปนะก็คือคิดว่าเราจะรอดไหม
รอดแน่นอนน่ะ อา วิ่งมาหลายรอบแล้ว
เอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ยฉลาม
คลิปที่แล้วคือฉลามผ่านนะว่าเอเลี่ยน
เออว่ะ
เออพวกนายที่ไม่ผ่านไปก็มองฉันจากใต้ดินเถอะ
อืม
ฉันจะยืนอยู่ที่สูง ๆ แล้วก็มองต่ำลงมา เฮ้ย ว่าไงเอเลี่ยน <chuckles>
อืมมองต่ำ
ขี้โม้เก่งนะฉลามเนี่ย
มองต่ำ เออ
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับผมร่วมกันปลูกต้นไม้ได้โดยการสมัครสมาชิกนะครับขั้นต่ำเพียงแค่ สามสิบห้าบาทนะครับผม แล้วก็สั่งซื้อเสื้อของผมได้แล้วก็ wristband นะผมที่เพจ Photoshop เลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงกับการหนี The Extra Slide ตัวนี้ ไปดูกันเลยทุกคนไป
Let's go
มอง มองจากที่สูง ๆ ไง แบบนี้ไง เออ หวัดดีเจ้าพวกต่ำ <chuckles> อ้อ
นี่แน่
ยังไม่จบเรื่องความโม้อีกและนี่ก็คือ The Extra Slide นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถหายตัวได้ด้วยนะครับ มันดูเหมือนเป็นมิตรนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นมิตรเลยนะทุกคน เราจะมาดูดีกว่านะผมว่าตัวนี้จะมีการโจมตียังไงบ้างนะครับผม มา แต่เขาบอกว่าตัวนี้มันเร็วเหมือนหนอนสะพานนะครับ มาแล้ว นี่ฉลามโดนแล้ว ฉลามโดนตีไปแล้วหนึ่งที แล้วมันหายตัว
เฮ้ยเฮ้ยหายตัว เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย มันหายตัวแบบเป็นจังหวะทุกคน
อืม
ใช่
เฮ้ย บางทีเราก็จะไม่รู้เลยว่ามันมาหาเราตอนไหน
อ๋อ
โอ้ โดนแล้วหนึ่ง
เฮ้ย เออ โอ้โฮ
โอ้ยแต่การโจมตีมันไม่แรงเท่าไหร่นะทุกคน
ใช่ โอ้ อา
นี่ไงมันต้องตีเรา
เอาไม่แรง
โอ้เรียบร้อย มันต้องตีเราหลายทีอยู่นะครับตัวนี้
ประมาณ สาม ทีนะที่ฉันโดน
แต่ผมเชื่อว่าตัวเนี่ยจะไม่โหดเท่าไหร่ เนื่องจากถึงแม้ว่ามันจะเร็วนะครับ แต่ว่าตัวมันตัวใหญ่ไว้ทุกคน
อืม
การเคลื่อนไหวการเดินเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ
อ๋อ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราเจอทางตัน แล้วมันบล็อกทางพวกเราไว้อะ <chuckles>
นั่นแหละทุกคนไปดูกันเลยดีกว่านะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไป มาครับ เดี๋ยวให้ The Extra Slide เราตรงนี้เลย แล้วเราก็เดินเข้าได้เลย อ่า เดี๋ยวเอเลี่ยนนำแล้วกัน ฉลามไปไหนเนี่ยตอนเนี้ย เอาอยู่นี่
ฉลาม
ฉันอยู่นี่
อยู่นี่แล้ว
โอเค
นินจา
ตามฉันมานะทุกคน
เดี๋ยวผมจะเริ่มนับเลยนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ผมกดแล้วทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนครับ
เดินมานี่หน่อยเดินมานี่เออ
อย่างงี้
ไหน
ขึ้นตรงนี้ได้ไหม
เออขึ้นได้ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้
อ่ะขึ้นได้อ่ะขึ้นได้ก็ไปขึ้นได้ก็ไปอ่ะ
ไปเลย
เปลี่ยนแนวมั่งอ่ะไหนลองดูมันซิมันอยู่ไหน
เอ้ยเอ้ยเห็นแล้วแล้วนี่มันอยู่นี่
ไอ้นี่ไงนี่ไงเดินมาละ
เอ้ยเอ้ยเดินช้าจริงด้วยมันติดอ่ะ
นี่นี่นี่ มันก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะ
ไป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 มันมาแล้วมันมาแล้ว
ฉันฉันเดินฉันเดินแล้วนะ
ไปพวกเราไปลงบันไดฝั่งนู้นกัน
อืม
ไหน
มันล่องหนได้นะบางทีมันอาจจะล่องล่องหนแล้วกำลังวิ่งไล่ตามเราอยู่ก็ได้
อืม ทางนี้ตันโอเค
อ่ะฉันว่าทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ก็ตันแหละ <laughs>
อ้าว
<laughs> โอ
เฮ้ย้
มันจะดีแต่ไม่เลย
ตันเยอะจริงๆ
ตรงนี้อ่ะตรง
เลี่ยนทางนั้นตัน
ทาง
ตรง
ทางนั้น
นี้ตัน
นี้ก็ตันเอ้ยจำจำได้แล้วเหรอเจ้าฉลามอ่ะทางนี้ก็ตันเอา
นายนายเพิ่งไปมาเมื่อกี้เองไม่ใช่เหรออ้าวทางนี้ก็ตัน
เฮ้ยทางไหนก็ตัน ทางนี้ก็ตัน
อ้าวตัน คือเราต้องอ่อนให้สัตว์ประหลาดหน่อยทุกคนเพราะว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันจะแบบตัวใหญ่มันจะเดินลำบากในเขาวงกตนิดนึงนะไม่ตอนนี้มันก็กำลังติดกับอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแน่เลยบางที
<chuckles>
ตัวนี้ยังไม่ได้ไล่เราสักทีเลยทุกคน
ตามฉันมาเลยชิวๆถ้าฉลามนำอะ
เฮ้ย
ถึงที่หมาย
สักพักโดนงับ <laughs>
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมทางขวาทางข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
เออไปเลยไปเลย
เออ
ขอส่องข้างหลังกันนะเพื่อความปลอดภัย
เอ้ยมันมันไม่เห็นจริงๆกันเนี่ย
ไม่มีร่องรอยเลย
สัตว์ประหลาดไม่ไล่เราเลยทุกคนฉันรู้สึกว่าทางนี้คือทางผ่าน
เฮ้ยวิ่งเลยเอ้ยผ่านแล้วนี่ไง
เอ้ย
อืม
ชิวจังเลย
โอ้ย
ฉลามเก่งจัง
เอ้ยฉันว่ามันติดแน่นอนอ่ะมันติดอยู่สักที่แน่นอนอ่ะพวกเราลองไปหามันเดินติด
เดี๋ยวเราลองบินไปดูไหม
อ๋อเดินติดอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ยนะ
เออ <laughs> มันติดเหลี่ยมอะ
ไปเลย
เอ้ยเอ้ย เราอาจจะต้องย่อขนาดมันสักนิดนึงนะ
อ่าเดินได้
เออเดี๋ยวเราจะทำการย่อขนาดตัวนี้นะเพื่อให้มันเดินสบายขึ้นนะเพราะว่าตัวนี้มันตัวใหญ่เกินนะทุกคนมันกว้างเดี๋ยวจะย่อส่วนให้มันเล็กลงอ่ะเป็นหน้าที่ของฉลามและการย่อส่วนเลย ฉันว่าพอดีแล้วนะประมาณนี้
โอ้
เออ
เครื่องเล่นเด็กทารก
อุ้ยสนุกจังเลยสนุกจังเลย
รอบนี้ผมเชื่อว่าตื่นเต้นแน่นอนทุกคนสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มผมเปิดให้มันไล่เราแล้ววิ่งได้เลย
เราต้องวิ่งเหรอเราเดินชิวๆ
วิ่งดิเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเล็กแล้วฉันว่ามันต้องวิ่งเร็วแน่นอน
ฉันก็คิดงานเหมือนกันนะ
ฉลามส่องข้างหลังหน่อยลองลองลอง
เออสองข้างหลังด้วยนะ
ลองลองชิวๆกันไหม
ฉันว่ามันน่าจะแบบพึบมาเลยอะ
ใช่แล้วฉันก็ตกใจ
อืม
ไป
กรี๊ด <laughs>
ไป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 กดกดดีแล้ว
เฮ้ย
ฉันกดเปลี่ยนตัวแล้วโอ้โห โอ้โหมัน
เอ้า
จะกบ
ทางไหนวะเนี่ยกำลังตามไปกำลังตามไป
จะกบ โอ้
ทางทางนี้ทางนี้มันมันล่องหนตามมาอยู่เฮ้ย
โอเค โอ้ยมันตามมามันตามมาเห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นแค่แบบตรงที่มันสไลด์มันยังตามมาอยู่นะทุกคนเราต้องรีบวิ่งห้ามเจอทางตันเด็ดขาด
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ฉลาม
เฮ้ยมันตามมาอยู่มันตามมาอยู่มันตามมาอยู่ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจังเลย
ฉลาม
จะตามอยู่เอเลี่ยน
ตามมา
เฮ้ยเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย
เจ้ากบมาโอเค
ตามอยู่ตามอยู่
ว้า
ไปทางตัน
ย
เฮ้ยทางตันเหรอเฮ้ย ทางไหนวะเนี่ยทุกคนเราต้องหาทางรอดให้ได้ตันไหมเนี่ยโอเคไม่ตัน
เอ้ย
ฉลามเป็นไงบ้าง
เอ้ยมันไล่ฉันเอ้ยมันมาแล้ว
ไอ้ฉลามฉลาม
มาแล้ว
ไอ้ฉลาม
เอ้าแล้วมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่กับเอเลี่ยนตอนนี้
<laughs> เดินมาเจอกันเฉย
ถ้าฉันเดาไม่ผิดนะ
ไม่ได้มันมันอยู่กับฉันมันอยู่กับฉันโอ้ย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 ฉันเจ็บจะอ้าจะตายเนี่ย
อ้าว
อ้าว อะชิบหายแล้วเจ้ากบ
เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องพาพาไปทางนี้เลย
ไปไปไป โอ้ยโอ้ยจะวิ่งสวนกับมันเมื่อกี้ โอ้โห
เจ้ากบนายต้องมีชีวิตต่อไปนะ
ได้เลยนายก็เหมือนกันเจ้าฉลาม เอ่อตอนนี้
ฉันฉันจะต้องเจอทางออกให้ได้
มันยังไล่ฉันอยู่ปะวะเนี่ยโอ้ยมันยังไล่ฉันอยู่มันยังไล่ฉันอยู่โอ้โห
เอ้ยเอ้ยฉันเจอทางออกแล้ว
เอ้ยนี่นายจะทิ้งฉันเหรอเนี่ยฉลามเนี่ยมาหนีเป็นเพื่อนกันก่อนดิ โอ้ยทางตันอีกแล้ว ว้ายโอ้ยโอ้ยไม่เห็นตัวเลยแสดงว่ามันหายตัวมาแน่เลยเมื่อกี้โอ้ยฉลามอยู่นู่น ฉลามอยู่ข้างบน เฮ้ยทางแบบนี้ ใกล้ผ่านปะเนี่ย เฮ้ย ผ่านแล้วทุกคน วู้ฮู้
เจ้ากบนายอยู่ไหนเฮ้ย
อยู่นี
มาเร็วมาเร็วออกรถแล้วเออ
่ โอ้ย
อ้าว
ตก
อ้าว อ้าว
ผ่านแล้วผ่านแล้วทุกคนเย้วู้
เฮ้
สงสารคนที่ไม่ผ่านว่ะ
อ่อนอ่อน
อ่อนเกินพอเราย่อส่วนนะผมก็นั่นแหละทุกคนก็จะยากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเดินได้คล่องแคล่วมากขึ้น
ใช่เลย
ต่อไปเราจะเพิ่มความยากกันนะครับโดยการเอาตัวนี้ประมาณสักสองตัวเอา ศพฉลามผมจะเพิ่มตัว
อ้าวเฮ้ย
Extra Slide ประมาณสามตัวในเขาวงกตนะครับแล้วเราก็จะไปปล่อยในเขาวงกตทุกคนคิดว่าจะรอดไหมครับสามตัว
ฉันคิดว่ารอดนะเพราะฉันเก่งไงเออ
โอ้โห
แล้วอ่ะ
ไปทุกคนเริ่มเข้าได้เลยรอบนี้ฉลามนำฉันหวังพึ่งนายนะฉลามมีตั้งสามตัวนายต้องพาพวกเราผ่านให้ได้นะเว้ย
อ๋อ
ฉันจะเปิดให้มันไล่เราเลยละกันนะเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในเขาวงกตแล้วตามมุมเลยไปเปิดแล้วเปิดแล้วทุกคนรีบไปรีบไป สามตัวนะฉลาม
ตามมาตามมา
เราต้องรอดเว้ย
ไปทางนี้ดีกว่าอ้าวอ้าวทางตันเฮ้ย
อืม
ยากมากนะทุกคนสามตัวบอกเลยระดับแบบว่า very hard super hard เอาล่ะทุกคนวิ่งไปเรื่อยๆเลย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ได้ได้ถอยถอยถอย เอเลี่ยนถอยยังเร็วอ่ะ
ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน รีบมาอย่างไวเลย
ถอยถอยก่อนถอยก่อน ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน
โอ้ยทางตันเอเลี่ยน โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหมันไม่โดนทีไม่ได้โอ
อ๋อมาตรงนี้อะไรเนี่ยมาตรงนี้อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เคได้อยู่
มาตรงนี้อะไร
ไอ้ทางนี้ทางนี้นี่เอ
เฮ้ย
อะไร
เลี่ยนนั่นทางเดิม
เราเราต้องไปทางนี้เราต้องไปทางนี้
เฮ้ยทางตัน
โอ้ยทางตันอีกแล้วโอ้โหโดดข้าม
อ้า เฮ้ยฉันเหลือเลือดยี่สิบห้าแล้ว จะตายแน่
เดินมาก่อน เออฉันจำทางได้อยู่ตอนนี้เราต้องแยกกันนะ
เออเอาตายเออ
ตายแล้วเหรอ
ใช่มันมันวิ่งตามหลังมาแต่ว่ามันล่องหนฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนฉันตายเลย
ไม่นะ
อ้าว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  ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยซอยข่อยแน่ฮัลโหล
โอ้ยเอ้ยเจอแล้วเอเลี่ยนเจอแล้วเจอแล้ว ฉันมาฉันเห็นนาย นี่
แล้วข้างหลังข้างหลังนายข้างหลังนะ
ข้างหลังมี <laughs> วิ่งก่อนไม่หันมอง
ข้างหลังโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย อ๋อฉันเห็นพวกนายแล้วเอ้ยอยู่
ทางตันปะเนี่ย
ฉันฉันก็
ด้วยกันไหมเอเลี่ยน
เฮ้ย
เออได้อยู่ได้อยู่เอเลี่ยน เอ้ยไม่ใช่เอเลี่ยนก็ก็ไม่ได้
เฮ้ย
เรียกตัวเองทำไมเนี่ยเราต้องไปทางนี้หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เออเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหดิดิโอ้โหสองตัวสองตัวสองตัวโอ้
โอ้โหโอ้โหสองตัวเลย สองตัวเลย
โอ้โห
สามตัวสามตัวสามตัว
วิ่งกัน
ที่ไล่พวกนายอยู่เนี่ยมันมีแค่สองตัวแต่ว่ามันดักหน้าโอ้โหมันฉลาดมากเลย
โอ้ย โอ้ย
ใช่มันแบ่งกันแบบโอ้
แบ่งการทำงานมันแบ่งการทำงานแบ่งการทำงานมันแบ่งการทำงานแบบ
ยโอ้ยไม้ทำอะไร โอ้
สู้ๆนะฉันเป็นกำลังใจให้จากบนสวรรค์
<laughs>
อ้าวเอเลี่ยนตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เฮ้ยเอเลี่ยนทิ้งฉันไว้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยตายอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห
อ้าวตายแล้วเหรอกระจอกจริงๆเลย <chuckles>
ฉลามนายไปคนแรกเลยไม่ใช่เหรอ
เออนายคนแรกเลยฉลามเฮ้ยยากจริงเว้ยทุกคน
ยากมากเลยอ้าวมาเอามาอีกแล้ว
เอ้า
ใช่
ยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอ
<chuckles>
อืม
ฉันนี่ตกใจแทบแย่เลยจู่ๆเดินมามันก็ฆ่าฉันเลย <chuckles> ฉลามอยากร้องไห้เออนี่เอาตีนไก่หน้าผาก <chuckles>
เต้นบัลเล่ต์มาเนี่ยโอ้
นี่เอาตีนไก่หน้าผาก <chuckles>
โอ้ ปวดหัวเลยฉันปวดหัวเลยอ่ะ
รอบสุดท้ายนี่เป็นรอบพิเศษนะครับผมเราจะเพิ่มความยากขึ้นไปอีกนะครับผมก็คือก่อนหน้านี้มีสามตัวใช่ไหม
ใช
เออ่
เดี๋ยวครั้งนี้เราจะเอาประมาณสักแปดตัว
อืม
ใช่แปดตัวทุกคน
แต่ตัว
ฉลามพุ่งเหลา <laughs>
เออเหมือนเครื่องบินเลยฉลาม และนี่ก็คือเหล่า The Extra Slide ทั้งแปดตัวนะครับผมเราจะมาทำการย่อส่วนเพื่อให้ The Extra Slide นี่เดินได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับ
ตอนนี้สตาร์มันจะบินได้อะ
เออฉลามหมุนปกติเห็นแต่หมูหันนั่นนี่ฉลามหันหรือเปล่าเนี่ยไปทุกคนครับเราจะมาหนีสัตว์ประหลาดทั้งหมดแปดตัวเลยนะครับในเขาวงกตนี้บอกได้เลยว่าเยอะมากเลยนะครับเข้าไปเลยใครจะนำก็ได้ไปรอบนี้เดินแยกก็ได้แล้วแต่เลย
<chuckles> ฉันว่าพวกเราไปด้วยกันดีกว่านะไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปตอนนี้เปิดให้มันวิ่งไล่เราแล้ว
อ้าวมามามาฉันมาละมามามา
แปดตัวนะระดับความยากนี้ไม่ต้องพูดถึงยากกว่ารอบเมื่อกี้อีก
เฮ้ยแค่นึกก็เสียวแล้ว
เสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนตื่นเต้นมากเลยครับตอนนี้
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระโดดข้ามเลยฉันกระโดดข้ามเลยครับ
<laughs> โดดข้ามเอ็กซ์ตร้า
เอ้ยอ๋อ
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
ตกใจ
เฮ้ย
โอ้โหกระโดดข้ามไม่ทันฉันตายแล้ว
ที่มันตกนี่นะ
เฮ้ยตายแล้วเหรอ
ใช่
เอเลี่ยน
เอ้ยเอเลี่ยน
ถ้ารอดแปดตัวได้นี่ถือว่าโหดสุดๆโอ้ยโอ้ยโห
โอ้
มาแล้ว โอ้ทางตันทางตันอ้า
โอ้
ว้าว ว้าว วิ่ง เฮ้ยทำไมมันตันเยอะเหมือนเราเดินวนนะตอนเนี้ย
เฮ้ยโอ้เฮ้ย
เหมือนเราเดินวนโอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
อ่าเรียบร้อย
สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้อ่าลาไปกับฉลามที่มีไอพ่นด้วยนะครับ
ตีนี่ดีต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 ีโอ้โหดู
ไหนลองดูไอรอนแมนที่บินได้ป่ะ
โอ้โห
โอ้โหบินเป็นพัดลมเลยถ้าจะร่วมปลูกต้นไม้เนี่ยก็สามารถร่วมปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกนะครับผมขั้นต่ำสามสิบห้าบาทนะครับถ้าสมัครสี่ร้อยสิบบาทจะได้รับเสื้อฟรีไปเลยหนึ่งตัวนะครับผมส่วนใครจะสั่งซื้อเสื้อแล้วก็ wristband ของ SUNFESOverload เนี่ยก็สั่งได้เลยที่เพจ Photoshop เลยนะครับ ไปแล้วผมไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มากๆเลยนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
อืม